สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนวันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมตอนเช้านะคะ เช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่ารายคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะโดยเป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ซึ่งคิววันนี้วันจันทร์นะคะ เปิดแล้วใครสนใจนะคะทักจองคิวได้เลย เริ่มเลยนะคะ ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันก็เนิ่นนานแล้วนะ ที่ต่างคนต่างคิดมาก ที่ต่างคนต่างมีพื้นที่ส่วนตัว จนทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ค่อยได้ดั่งใจ มันเศร้ามันเครียดจนเดินจากความสัมพันธ์จนห่างกัน แล้วช่วงหนึ่ง ซึ่งตอนนี้มันเป็นช่วงของการคิดถึง ฉันคิดถึงเธอ และอยากกลับมาให้ความรักเนี่ยมันดีเหมือนเดิม อยากทำอะไรที่มันชัดเจนขึ้น แม้ว่าตอนนี้จะมีความลังเลใจเกิดขึ้นก็ตามแต่ฉันก็คิดนะในความลังเลก็คิดว่าจะทำยังไงดีนะ ให้ความรักเรามันหวานมันโรแมนติกเหมือนเดิมเหมือนที่เคยเป็น ฉันยังมีความหวังอยู่นะว่าความรักของเราเนี่ยมันจะกลับมา เพราะฉันเชื่อว่า ถ้าเราคุยกันอ่ะมันต้องกลับมาเคลียร์กันได้ ตอนนี้ต่างคนต่างมีพื้นที่ส่วนตัวก็จริง แต่ถ้าเราคุยกันมันน่าจะเข้าใจกันได้นะ สำหรับฉันนะฉันยังมีความหวังอยู่เสมอ เพราะฉันเองเนี่ยก็ไม่ได้ไปมีใคร กลับไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เธอเองก็น่าจะยังไม่มีใครเพราะฉันก็แอบแอบดูเธออยู่เหมือนกัน แอบส่องแอบมองเธออยู่เป็นระยะระยะเหมือนกัน ฉันเชื่อว่าความรักของเราเนี่ยมันยังอยู่ แต่ว่าจะทำยังไงให้มันราบรื่นมากขึ้น ให้เข้าใจกันมากขึ้นแค่นั้นเอง นี่คือข้อความตอนเช้าที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ เรามาดูกันนะคะ สวดมนต์บทไหนตอนเช้าเราจะปังนะคะ สวดบทนะคะ บูชาพระศิวลีนะคะ ก็แคปหน้าจอไปได้เลยนะคะ สวดแล้วจะเสริมโชคลาภ เสริมการเงิน เสริมความการทำงานคุณก็จะมีความสุขนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย